ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูเบื้องหลังของหนังเรื่องนี้นะฮะ ไปหามาดูซะเดี๋ยวนี้เลยครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าทำไมหนัง stop motion เนี่ยถึงสมควรได้ตังค์จากพวกเรามากๆเลยนะฮะ Kubo and the Two Strings หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนัง animation แบบ stop motion ซึ่งสร้างโดยสตูดิโอที่ชื่อว่า Laika นะฮะ ถ้าเกิดใครเคยดูหนังของสตูดิโอนี้มาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้ว่าเขาทำเฉพาะ stop motion อย่างเดียวนะครับ ก็บอกตามตรงเลยนะว่าผมไม่ค่อยได้ดูหนังพวกนี้เท่าไหร่นะฮะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ตอนแรกเนี่ยผมเองก็ไม่ได้สนใจอยากจะดู Kubo เท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้รีวิวทั้งจากไทยและต่างประเทศนะครับ เหมือนเดิมฮะ คือดีเลิศอลังการมากๆ จนผมรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันดีขนาดนี้เนี่ยก็คงต้องไปดูซะหน่อยแล้วแหละ เพราะว่าจะได้เอามาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆนะครับสำหรับตัวพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้นะฮะก็เล่าได้ค่อนข้างยากเลยแหละ เพราะว่าตัว trailer เนี่ยก็ไม่ค่อยได้บอกอะไรนะครับ เอาเป็นว่ามีเด็กชายอยู่คนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าคูโบ แล้วก็มีความสามารถในการใช้เวทมนต์ได้อะไรประมาณนี้นะครับเขาเนี่ยจะต้องออกเดินทางผจญภัยไปเพื่อตามหาของบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพื่อจะเอามาเป็นอุปกรณ์มาเป็นอาวุธในการจัดการกับศัตรูที่มาจากอดีตของเขา และในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยคูโบก็มีตัวช่วยด้วยนะฮะก็คือลิงกับด้วงนั่นเอง ซึ่งไอเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ไปดูในหนังเอานะครับ เรามาเริ่มพูดถึงในส่วนของบทก่อนเลยนะครับ บอกตามตรงเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ แค่เริ่มต้นออกมาได้สัก ห้า นาที สิบ นาทีเนี่ยผมรู้สึกได้แล้วว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ใช่หนังที่ทำออกมาสำหรับเด็กแน่นอน คือมันมีธีมแล้วก็มีความรู้สึกอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบดูโตมากๆเลยนะฮะ แล้วพอหลังจากดูจบแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมี layer หลายชั้นมากๆ แล้วคิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้ใหญ่มากกว่าเด็กนะครับ เพราะมันมีการพูดถึงเรื่องความตาย เรื่องมิตรภาพ เรื่องอะไรที่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะลึกอะแล้วก็แบบมันต้องคิดหลาย step เหมือนกันนะ ถึงจะไปถึงสารจริง ๆ ที่เขาต้องการจะสื่อได้ แต่ทีนี้เนี่ยที่มันเจ๋งก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่ถึงแม้ว่าตัวสารของหนังเนี่ยจะค่อนข้างลึกแล้วก็แบบต้องคิดเยอะอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าผมเชื่อว่าเด็กเนี่ยก็สามารถดูให้สนุกได้ครับ เพราะว่าการผจญภัยอะไรต่างๆของคูโบในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็น่าสนุกแล้วก็แบบน่าตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะ คือมันมีตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็มีตัวเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าดูไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกอินตามไปด้วยครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยการสร้างโลกในหนังเรื่องนี้นะทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะ คือเราไม่ได้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยโลกนี้มันไม่มีอยู่จริงนะอะไรเงี้ย คือตอนเราดูเนี่ยเราแบบเหมือนเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงในส่วนของเสียงพากย์กันบ้างนะครับ ในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีนักแสดงเก่งๆมาให้เสียงพากย์กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ แต่คนที่เด่นมากๆเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นตัวลิงกับด้วงนะครับ ก็คือชาริสเตอรอนกับแมทธิวแมคคอนาเฮนะฮะสองคนนี้เนี่ย chemistry เข้ากันดีมากๆ แล้วก็เล่นแบบคือเข้ากับตัวละครได้ work มากๆเลยครับ คือค่อนข้างแปลกใจเลยนะ โดยเฉพาะแมทธิวแมคคอนาเฮ คือทำออกมาได้ดีเกินคาดแล้วก็แบบดูมีเสน่ห์น่าจะที่สุดในเรื่องแล้วนะสำหรับผมนะ นอกจากสองคนนี้เนี่ยอีกคนหนึ่งที่ต้องชมนะฮะก็คืออาร์ตพาร์กินสันคนที่ให้เสียงตัวละครคูโบนะครับถ้าเกิดคนนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ไม่ดีนะฮะก็อาจจะทำให้ตัวละครคูโบเนี่ยไม่น่าสนใจ แล้วก็ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยกร่อยลงไปได้เยอะเลยนะครับ นอกจากนี้เองแล้วเนี่ยคนอื่นๆอย่างเรฟไฟน์รูนี่มาร่าหรือว่าจอชทาเคอินะฮะสามสี่คนนี้เนี่ยก็ออกมาบทไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคครับผม ทีนี้ก็มาพูดถึงในส่วนของทางด้านเทคนิคกันบ้างนะฮะ แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเด่นที่สุดก็ตรงนี้แหละครับ Stop motion เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนความละเอียดอะไรเยอะมากเลย ซึ่งโดยส่วนตัวนะผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ยากกว่างานพวก animation ในคอมพิวเตอร์หลายล้านเท่าเลยนะ แต่ที่ผมไม่ค่อยได้ดูเนี่ยก็เพราะว่าปกติแล้วผมไม่ค่อยอินกับงานพวกนี้เท่าไหร่เนาะ แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้ผมเปลี่ยนใจตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาแล้วมันดูสวยมากๆ ด้วยความที่ทุกอย่างเนี่ยเกือบทุกอย่างไม่ใช่ทุกอย่างหรอกแต่ว่า คือส่วนใหญ่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้จริงๆอะครับ คือเขาถ่ายจากเซตจากตัวละครหุ่นเชิดจริงๆอะคือแบบพอมานึกดูแล้วมันแบบ Amazing มากๆ แล้วคือแบบพอรวมกับ ซี จี อะไรทั้งหลายเนี่ย หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สวยที่สุดเท่าที่ผมดูมาในปีนี้เลยนะสำหรับหนัง animation แต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้เด่นแค่นั้นนะฮะ เพราะว่าทั้งมุมกล้องการตัดต่ออะไรทั้งหลายเนี่ย ผมมองว่าสามารถเสริมอารมณ์ได้ค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะฉากแอคชั่นนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าการถ่ายทำแบบ stop motion เนี่ยจะทำให้ฉากแอคชั่นดูน่าสนุกได้ขนาดนั้นอ่ะ คือดูแล้วมันไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นการถ่ายทีละเฟรมอ่ะ คือมัน smooth มากๆ แล้วมันก็ดูดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัว sound ประกอบหรือว่าเพลงประกอบเองเนี่ยก็เรียกว่าทำมาได้ดีมากๆ เพราะว่ามันมีการผสมผสานไอ้เครื่องดนตรีแบบสายแบบตามชื่อเรื่องอะเนาะกับไอ้พวกเครื่องดนตรีอื่นๆเนี่ยได้อย่างลงตัวมากๆเลย เออจะว่าไปนะครับ ผมชมจนลืมเลยว่าจริงๆหนังเรื่องนี้เองเนี่ยผมก็มีส่วนที่ไม่ชอบอยู่เหมือนกันนะ คือในส่วนของช่วงท้ายเรื่องนะครับ ตอนที่ตัวร้ายของหนังเนี่ยโผล่ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าพวกแรงบันดาลใจอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ไม่โป๊ะเชะอะครับ คือเราก็เข้าใจนะว่าตัวละครนั้นน่ะมันทำไปเพื่ออะไร แต่พอเรามานั่งนึกจริงๆแล้วว่ามันดูไม่ค่อย connect กับตัวเรื่องราวที่เราดูมาเท่าไหร่ แล้วมันก็เลยทำให้ตอนช่วงท้ายเรื่องเนี่ยมัน drop drop ไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่แบบมันเป็นจุดที่เล็กมากๆจนผมรู้สึกว่าไอ้ส่วนที่เหลือของหนังเนี่ยมันมันดีกว่าเยอะอะครับ สรุปแล้วในภาพรวมนะฮะหนังเรื่อง Kubo and the Two Strings เนี่ยเป็นหนัง stop motion เรื่องแรกที่ผมเคยดูนะ แล้วผมก็ชอบมากๆด้วย คือผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เลิศมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบท การให้เสียงพากย์การถ่ายทำมุมกล้อง การตัดต่อเสียงประกอบทุกอย่างเนี่ย เรียกว่าเกือบ perfect เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูนะครับให้รีบไปดูอย่างเร็วเลย เพราะผมเชื่อว่ารอบเนี่ยน่าจะมีเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดคนดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย